สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม PUBG นะครับผม วันนี้เราก็ <laughs> มาโดดร่มกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่า รอนะครับ รอเกมใหม่ๆที่จะกำลังจะออกมาด้วยนะครับ ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเกมใหม่ก็จะออกมาเยอะอยู่นะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับ เอ่อโอเค เดี๋ยวไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละ ก็ มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ จะลงตรง Pochinki นี่แหละ ไปเลยแล้วกัน มา ลงก่อนได้เปรียบแหละ ลงมา ลงเร็ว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  เราต้องลงแล้วอะ เยอะไหม ไม่เท่าไร ไม่กี่คนเอง ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร โอเค ปิดดิเฮ้ย คูณหก เอามาก่อน อื้อหือ จัดมา โอเค มีไหม ขอใช้สมาธินะครับ <laughs> ต้องขอใช้สมาธินิดนึงนะครับ อ้าว เมื่อกี้เก็บคูณหกมาไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ ใครไหม คิมลงมันลงที่ที่เราอะ สองตัว เจ็ดเคนึกว่าเสียงคน ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> มันต้องใช้สมาธิจริงๆครับ มันอาจจะดูเงียบไปนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่า จริงๆมันต้องใช้สมาธิด้วย เพราะว่าเรา เล่นกับคนส่วนมากครับ เพราะเรา วี เอส ตี ใหญ่ด้วย เราเราเราต้อง เราค่อนข้างที่จะ ตึงนิดนึง <laughs> นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เสียงดังเลยนะมึง อยู่บ้านตรงข้ามอยู่บ้านตรงข้าม ขึ้นชั้นไหน ขึ้นไหม ขวามือ บ้านขวามือ เจอแล้ว เสียงตีน ไปละไปละ แม่ไปไวเหลือเกินนะแก ได้ยินเสียงวิ่งจริงๆนะ คูณหกนี่แหละที่ต้องการ โอ้เช็ดเคตกใจหมดเลย อืมรัวกันจังนะ เอาละ อยู่ตึกนั้นหรือเปล่าวะ ขอดูหน่อยดิ ถ้าใช่ก็จะ เดี๋ยวพี่ไปหาไอ้น้อง เดี๋ยวพี่ไปหาเองอยู่ไหน ขอให้เจอขอให้เจอ เสียงคอปเตอร์อะไรวะเนี่ย มีคอปเตอร์ด้วยเหรอ ไหนเอ่ยใครคือ เจ้าของเสียงครับผม โอ้ยตรงนู้น ตรงป่าตรงป่า จักรยาน <laughs> เก็บไม่ได้ด้วย เงียบไปแล้ว เออเออเออ บนเขาอ่ะเยอะ อืม ตรงไหนวะ กี้เห็นอยู่เนี่ยเนี่ย อ๋อ มอไซค์ เสียงมอไซค์เสียงมอไซค์มาแล้วมาแล้วไปแล้วเว้ย เห็นกูแล้วปะเห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว อยู่นิ่งๆดิวะ เก็บกันเก็บกันใหญ่เก็บกันใหญ่ ตัวตอดกับตัวตอด สไนเพียบ ฝั่งเนี้ยเยอะ ซ้ายมือเนี่ย เยอะจัด อยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง มึงไม่มามันก็ต้องมาแล้ววะวงบีบมึงอะ <laughs> จะมาไหม วงบีบแล้วนะ เออ ไม่เห็นในพวกนึงแหละ ดูดิยิงกันอยู่ตรงไหนวะ แตกเอาแตกเอา เสียงรถ เสียงรถมา เออ เฮ้ยมาละ เสียงอยู่ใกล้ๆ นั่นแหละเอากันให้หมดนั่นแหละเออนั่นแหละ เดือดจริงๆบอกให้รู้ว่ามันเดือดจริงๆ เออนั่นแหละ ใครเปิดประตูรู้เรื่อง อือใกล้มากใกล้มาก อืม เงียบไปละ เอ้ยอย่างเงียบสิเฮ้ย ถ้าเงียบแล้วพี่ใจคอไม่ดีเองน้อง เออเอออยู่หลังนู้นน่ะมันอยู่หลังนั้นแหละ เนี่ยมันอยู่หลังนี้หลังต่อหน้าเนี่ยเออแตกไปดิ จะได้ไม่เหนื่อย <laughs> เออนั่นแหละ นู่นนู่นนู่นอยู่บนเขาบนเขา เดินมาแล้ววิ่งลงมาแล้ว วงบีบไปแล้ว เอาไงเอาไง โดนดัก <laughs> ดักดักสองทางอ่ะเอาดิ นั่นอ่ะอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นอยู่ในบ้านหลังนั้น นั่นแหละ นั่นแหละ เก็บเก็บตกไป เอ้ย <laughs> อะไรวะวงมันอยู่ที่เราตลอดเลยเว้ย ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งครับผมมา เปิดประตูรู้เรื่อง อืม เอาแล้ววะเอาแล้ววะ อีกสามตี สามตีใหญ่เออเออ นั่นแหละ อุ้ย เสียงอะไรวะ ขอดูลาดราวหน่อยดิมันยิงกันอยู่ตรงไหนวะทำไมมันเดือดจังวะข้างนอกอะ ดูดิ <laughs> ไม่จำเป็นต้องใช้ละ ขอแค่นี้พอ เงียบไปแล้ว วงจะบีบแล้ว ใครที่อยู่บ้านหลังนั้นน่ะออกมาด่วนครับผม <laughs> เดี๋ยวพี่จะรอเก็บตกเองน้อง เออเออเออ โอเค เข้ามาแล้วว่ะ แอบไว้แอบไว้ นั่นแหละอุ้ยบ้านหลังนู้นปะโถ เออนั่นแหละ เออ เอายังไง เหลือสองตีแล้วมา นี่แหละมันอยู่ตรงนี้แหละ บ้านตรงข้ามเนี่ย เออนั่นแหละปาไปควันนะ ปาเยอะๆสองตีว่ะ เสียงวิ่งเสียงวิ่ง เสียงวิ่งอยู่ตรงเนี้ย ซ้ายมือ เอาละเว้ยเอาละเว้ย กอซ่า ตึกหลังนั้นอยู่บนตึกหลังนั้นนั่นแหละ เอ้าเฮ้ย เจอละเจอละ ตื่นเต้นชะมัด ชิบหายแล้ววิ่งเข้ามาพิษที่ อย่าวิ่งมาทางนี้นะเว้ย อิส ไอ้เกือบแล้วดูดิ โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว <laughs> โอเค ก็ ดักนานไปหน่อยคลิปนี้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบดีแล้ว บ๊ายบาย